คุณมี ห้า ชุดความคิดนี้อยู่ในหัวหรือเปล่า สิ่งที่ทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขมันคือความคิดของเราเองค่ะ การที่เราต้องทำอะไรในทุกๆวันเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอไม่ว่ามันเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ เคยได้ยินไหมคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไม่ว่ามนุษย์เกิดมามันโอเคมากเลยนะที่จะนอนอืดๆบ้าง คือการที่เราเอาความสุขของเราไปผูกติดไว้กับสิ่งภายนอกทุกคนเป็นอะไรที่อันตรายมากเลย มันไม่ใช่เรื่องแปลก มนุษย์ทุกคนมีนะคะ มาทำเรื่อง self awareness มากขึ้น มาทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้น มันมี step ของการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างในชีวิตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ และ episode นี้เมย์ก็จะมาพูดถึง Limiting Belief อีกแล้วค่ะ Limiting Belief ก็คือความเชื่อที่มันทำให้เราไม่ถึงจุดมุ่งหมายอะไรบางอย่างนะคะ แล้วจุดมุ่งหมายที่เมย์อยากพูดถึงในวันนี้ก็คือความสุขนั่นเองค่ะ เมย์เชื่อว่ามนุษย์เกือบทุกคนแล้วกันเนาะอยากเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีความสุขค่ะ แต่เชื่อหรือไม่คะว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่มีความสุขเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นความคิดของเขาเองค่ะ จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นแง่คิดที่เมย์ได้ต่อมาจากการไปเข้าป่านะคะ ตอนนั้นถามคุณครูถึงเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณครูก็แค่พูดแค่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในป่านี้นะ ไม่ใช่สัตว์ร้าย ไม่ใช่ผี แต่มันคือความคิดของเราเองค่ะ ทีเนี้ยเมย์ก็เลยมาทำงานกับตัวเองต่อเนาะ ถึงว่าแบบอะไรมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายในชีวิตบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลาย ๆ ครั้งมันก็เลยทำให้เราคิดไปถึงความสุขบล็อกตัวเองอย่างเช่น Miss Happy Diet อะค่ะ เพราะฉะนั้นความสุขมันเคยเป็นหนึ่งเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเมย์อะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่ที่เราค่อยๆโตขึ้นเนี่ยความหมายของความสุขมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วยแหละ ความสุขของแต่ละคนเมย์เชื่อว่ามีความหมายไม่เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าตัวอย่างละกันความสุขในความหมายของเมย์มันเปลี่ยนไปตรงที่เมื่อก่อนเนี้ยความสุขมันเป็นอะไรที่หวือหวามาก มันคือการได้ไปเที่ยว การได้กินอาหารอร่อย หรือการได้อะไรที่มันแบบภายนอกมากๆอะค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ แน่นอนสิ่งเหล่านั้นยังให้ความสุขแก่ชีวิตเมย์และเมย์เชื่อว่าหลายๆคนอยู่อะค่ะ แต่ว่าเมื่อที่เราทำงานกับเรื่องจิตใจตัวเองมากขึ้น โลกภายในตัวเองมากขึ้น อายุมากขึ้นแก่ขึ้นนั่นเอง เมย์รู้สึกว่าความหมายของความสุขที่มีความหมายต่อตัวเมย์เองนั้นมันเปลี่ยนไป ความสุขในตอนนี้มันคือความสงบ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลย ไม่ต้องกินอะไรหรูๆเลย ตราบใดที่ในสมองในหัวเราเนี่ยมันนิ่งสงบพอใจกับชีวิตตอนนี้รู้สึกว่านั่นอะคือความสุข แล้วพอที่เรารู้สึกอะไรได้แบบนั้นอะความสุขมันหาง่ายขึ้นมากทุกคน มันไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อตามหา มันสามารถสร้างจากข้างในตัวเรานี่เองเนี่ย จริงๆมันไม่ต้องสร้างด้วยซ้ำมันแค่เป็นการเปลี่ยนมุมมอง ความพอใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความพอใจ ความสุข ความรักตัวเองในพวกนี้มันมีหลายเลเวลเนาะ เลเวลของการมี awareness ก่อน รักแบบคิดคิดว่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ว่าอะไรที่มันยั่งยืนสุดแล้วมัน impactful ที่สุดก็คือรู้สึกจริงๆว่าเรารักตัวเอง แล้วความว่ารักตัวเองเนี่ยค่ะเมย์เคยจัดเวิร์กช็อปไปเนาะเรื่อง self love self love เนี่ยมันมีหลายมิติหลาย angle มากๆ การรักตัวเองเนี่ยมันมีได้อะ self care คือ basic สุดเนอะการกินดีออกกำลังก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลการรักตัวเอง เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รักตัวเองเราก็จะไม่ดูแลตัวเองใช่ไหมคะ แต่มันมีอะไรที่มันลึกซึ้งแล้วก็ สำคัญ impactful ไม่แพ้ self care เลยก็คือพวกแบบ self compassion คุณมีเมตตากับตัวเองหรือเปล่า ในวันที่เหนื่อยไม่ไหวแล้ว คุณยังต้องเข็นตัวเองไปออกกำลังกายหรือเปล่า การมี self discipline การมีวินัยกับการมีเมตตามันต้องมาด้วยกันนะ บางคนมีวินัยอย่างเดียว แต่แบบทำโดยที่ไม่ได้มีความเมตตาให้ตัวเองเลย เมย์ก็รู้สึกว่าอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่ความรักหรือความใจดีกับตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ self acceptance คุณยอมรับตัวเองในทุกแง่มุมที่ตัวเองเป็นไหมเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องภาพลักษณ์ภายนอกหรือความคิดนะ มันยังรวมไปถึงด้านความรู้สึกอีกด้วยว่าคุณยอมรับทุกความรู้สึกที่ตัวเองมีที่มันเกิดขึ้นไหม ยอมรับตัวเองเวลาที่ตัวเองรู้สึกโกรธรู้สึกอิจฉาไหม self esteem คุณเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองไหม อะไรพวกนี้ค่ะมันมีหลายมิติในการรักตัวเองมากๆ anyways กลับเข้าเรื่องก่อน คลิปเนี้ยที่เมย์อยากมาพูดถึงก็คือว่าสิ่งที่ทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขใช่ไหมส่วนมากใหญ่ๆเลยมันคือความคิดของเราเองค่ะ แล้ววันนี้เมย์ก็อยากมาชวนเพื่อนๆสังเกตความคิดในหัวของตัวเองสิว่าคุณมี ห้า ชุดความคิดนี้อยู่ในหัวหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีเนี่ยนะคะมันควรจะเป็น agenda ในชีวิตเราเลยที่เราควรจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนความคิดเหล่านี้ ถ้าเกิดเราอยากมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่แบบเบาสบายนั่นเองนะคะ ห้า limiting belief อันนี้ค่ะ เมย์ลองสังเกตจากสิ่งหนังสือที่อ่านหลาย ๆ อย่างเนาะสิ่งที่เรียน research แล้วก็การที่มีคนเขียนมาถาม จากการที่ได้จัดเวิร์กช็อปได้คุยกับคนมากมายอะค่ะ เมย์เชื่อว่า ห้า สิ่งนี้มันเป็น ห้า ชุดความคิดเลยที่กีดขวางและกันที่มันกีดขวางให้เราไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตค่ะ ข้อแรกก็คือถ้าเกิดถามนักจิตทุกคนนะ เมย์เชื่อว่าทุกคนจะมีความเชื่อลึก ๆ นี้ก็คือ I'm not good enough ก็คือฉันไม่ดีพอ การที่เราโตมากับความเชื่อที่ว่าฉันไม่ดีพอเนี่ยอย่าโทษตัวเองอย่างเดียวเลย โรงเรียนก็เกี่ยว คุณพ่อคุณแม่ก็เกี่ยว ครอบครัวพี่น้องสังคม ล้วนแต่โจมตีเราด้วยข้อความที่ว่า you are not good enough อะคุณสวยไม่พอ คุณผอมไม่พอ การเรียนที่เราต้องจัดอันดับนักเรียนเนี่ย มันทำให้เด็กบางคนรู้สึกว่าฉลาดไม่พอ ร้องเพลงไม่เพราะเหมือนนักร้องบางคนก็โดนว่าว่าแบบเสียงไม่ดีพอ น่ารักไม่พอ การที่ทำให้คนคนหนึงรู้สึกว่ามันไม่ดีพอ มันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า I'm enough เนี่ย สมมติว่าเมย์คิดว่าเมย์สวยพอแล้ว หรือว่าเมย์สุขภาพดีพอแล้ว มันไม่ได้แปลว่าเมย์จะเลิกดูแลสุขภาพตัวเองนะทุกคน แต่ว่ามันจะไปทำสิ่งต่างๆ ด้วย energy หรือด้วยพลังงานที่มันต่างกันออกไปอะการที่เราต้องทำอะไรในทุกๆวันเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราไม่ดีพอ เราไม่ดีพอไม่ว่ามันเหนื่อยมากๆเลยอะการที่เราเริ่มดูแลตัวเองขวนขวายความรู้ให้ตัวเอง เพราะว่าเราอยากจะเพิ่มสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง จากจุดยืนที่ว่าเราแค่อยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีๆขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ยไม่ว่ามี energy ที่ต่างกันอะมันเป็นเส้นบางๆ ที่แบบเราทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่ออะไร เราตั้งใจเรียนได้เกรดดีไปเพื่ออะไร เราทำงานเพื่อต้องการโปรโมชั่นเพราะว่าอะไร ออกกำลังกายเพราะอะไร กินดีเพราะว่าอะไรอะจงลองมาทบทวนความคิดแล้วก็ intention ของการทำสิ่งต่างๆ ของตัวเองอะค่ะว่าเราทำเพราะว่าเรามาจากจุดที่เราคิดว่า I'm not good enough ฉันไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมลองค่อยๆเปลี่ยน mindset ตัวเองดูนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะหลายๆคนเคยแชร์กับเมย์ว่าส่วนมากทุกคนจะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเนาะก็ ยากอะเพราะว่าทั้งระบบสังคมครอบครัวที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนู่นนั่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองทำงานกับตัวเอง แล้วเราแบบสามารถเพิ่มความเชื่อมั่นเพิ่มคุณค่าในตัวเองได้แล้วเนี่ยข้อความหรือความเชื่อเนี่ยมันจะค่อยๆ ลดลงไปเองเมย์ไม่ได้บอกว่าเมย์ทำได้ perfect แล้วนะเมย์ก็ยังมีช่วงที่คิดว่าแบบผอมไม่พอจนตอนนี้อ้วนขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่มันน้อยน้อยกว่าเมื่อก่อนมากอะค่ะแล้วมันทำให้แบบ wellness journey ของการดูแลตัวเองมันแบบสนุกแล้วมันก็เบาแล้วมันก็ง่ายขึ้นเยอะอะไรเงี้ยแม้ว่า self improvement หรือว่า self discovery มันเป็นแบบ never ending journey เนอะมันเป็นการเดินทางที่เราคงต้องทำไปจนวันตายอะแต่ถ้าเกิดเรามี awareness มากขึ้น มีความพอใจกับตัวเองมากขึ้นเนาะมันก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น along the way มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ สอง นะคะ อันเนี้ยไม่รู้ว่าหลาย ๆ คนเป็นไหม แต่เมย์ไม่ได้ถูกสอนมาตรงๆนะคะ แต่มันมีช่วงหนึ่ง ห้าหก ปีที่แล้วตอนอายุ ยี่สิบ กว่าเนี่ยเมย์จะเชื่อว่าเคยได้ยินไหมคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะเมื่อก่อนเมย์จะชอบคิดว่าตัวเองมีประโยชน์มีค่าหรือว่า self worth ขึ้นอยู่กับงานที่ produce ออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน followers engagement ตัวเงิน รายได้บริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ต้องเกี่ยวกับตัวเลขเลยก็ได้นะคะ บางคนรู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเลยรู้สึกไร้ค่า คือเมย์เชื่อว่าความคิดแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบเพิ่มความเหนื่อยให้ตัวเองมากๆเลยอะไม่ว่ามนุษย์เกิดมามันโอเคมากเลยนะที่จะนอนอืดๆบ้าง จะพักบ้าง คือหลายคนมีปัญหาไม่กล้าพักเพราะรู้สึกว่ากลัวชีวิตจะไร้ค่า เมย์เคยมีปัญหานี้เลยปีที่แล้ว ซึ่งมันเป็น goal ของปีนี้ของเมย์เลยนะคะว่าจะปล่อยให้สมองและร่างกายของตัวเองได้พักมากขึ้น it's okay to rest มันโอเคมากๆที่จะพักผ่อนบ้าง นอนอืดๆบ้าง เพราะปีที่แล้วเมย์จับได้กับการทำงานกับตัวเองเนี่ยแหละว่าเมย์เป็นคนที่ guilty ถ้าเกิดจะไม่ทำอะไรเลย มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ที่ผลของงานเนาะ การงานไม่ได้ define เราว่าเราเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งสมัยเนี้ยเมย์ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ทำเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาคุณค่าตัวเองไปติดอยู่ตามตัวเลขตามโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่อันตรายมากเลย เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆแยกให้ออกนะคะว่าคุณค่าของตัวเราของตัวตนของเราเนี่ยไม่เกี่ยวกับผลงาน หรือไม่เกี่ยวกับงานที่ทำไม่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรืออะไรทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวแยกออกมา ข้อ สาม หลาย ๆ คนมีความเชื่อว่าฉันไม่คู่ควร I don't deserve this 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 อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยทำอะไรผิด หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเราไม่ได้โชคดีเท่าเรา ไม่ได้รับโอกาสเท่าเรา แล้วบางทีเวลามีโอกาสอะไรที่ดี ๆ เข้ามาค่ะ เช่น บางทีมีคนจะจ้างเราด้วยเงินที่สูงมาก เราก็จะแบบคิดว่ามันสูงเกินไปไหม หรือบางทีมีคนดีๆมารักเราอะไรเงี้ย บางครั้งมันมีคนที่แบบบางคนก็ guilty นะว่าฉันไม่คู่ควรกับความรักนี้ หรือบางทีแบบได้ไปเที่ยวหรืออะไรแต่ครอบครัวเราไม่ได้ไปอะไรเงี้ย บางทีคนจะไม่กล้าไปเพราะเขารู้สึกผิดว่าเขาไม่คู่ควรนะคะ คือเมย์จะบอกว่าความเชื่อพวกนี้อย่างที่บอกไปเนอะว่ามันเป็นอะไรที่ฝังรากลึกมาก มันไม่ใช่อะไรที่แบบตึกเปลี่ยนได้ลบออกไปจากสมองได้ข้อ สี่ นะคะ บางคนยึดติดกับความสุขว่าฉันจะมีความสุขถ้าจุ จุดๆ I'll be happy when I จุดๆๆเช่น ฉันจะมีความสุขถ้าเกิดว่าฉันมีเงินร้อยล้านในบัญชี ฉันจะมีความสุขถ้าฉันมีแฟน ฉันจะมีความสุขถ้าฉันมีลูก ฉันจะมีความสุขถ้าฉันมีครอบครัว ฉันจะมีความสุขถ้าเกิดแม่ดีกับฉัน หรืออะไรแบบเนี้ย คือการที่เราเอาความสุขของเราไปผูกติดไว้กับสิ่งภายนอกทุกคนเป็นอะไรที่อันตรายมากเลย เพราะว่าจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะถึงยอมรับจริงๆเลยว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรภายนอกเราได้เลย สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแล้วก็ควบคุมได้ก็คือความคิดของเราแค่นั้นเลย ความคิดแล้วก็ทัศนคติวิธีการมองโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากมีลูกมากคิดว่าชีวิตจะไม่
บางคนอยาก
fulfill แต่ถ้าเกิดร่างกายไม่พร้อมจะมีลูกจะทำยังไงล่ะ ชีวิตนี้เขาจะมีความสุขไม่ได้แล้วหรอ มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะ การที่เราเอาความสุขไปผูกกับอะไรข้างนอกอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน การเงิน ครอบครัวเพื่อนความสัมพันธ์ต่างๆ ก็ลองดูนะว่าเราอะเอาความสุขของชีวิตเราไปฝากไปแขวนไว้กับใครไหม ถ้าเกิดว่าใช่ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเนาะ ถ้าเกิดมันเป็นทางที่เราเลือก แต่เราก็ต้องรู้ว่าข้อบวกข้อลบของการที่เอาความสุขเราไปฝากไว้กับคนอื่นข้างนอกนั้นอะมันมีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้มีสติแล้วก็ยอมรับมันค่ะ ไม่งั้นรู้ตัวอีกทีอ่ะโอ้โหอายุแปดสิบทำไมชีวิตนี้ไม่มีความสุขเลย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการจากภายนอกก็ได้ วิธีที่ค่อนข้างจะ safe ที่สุดเนาะก็คือการสร้างความสุขจากภายในตัวเราเองนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ หลายคนไม่มีความสุขเพราะว่าเขาไม่ยอมรับตัวตนของเขานั่นเองก็คือ self acceptance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก ตัวตนที่มาครอบครัวอดีต หรืออะไรอย่างเงี้ยการที่เราไม่ยอมรับตัวตนของเราอะมันเป็นอะไรที่มันเป็นความจริงความอะไรที่มันติดตัวเรามา แล้วมันหนีไม่ได้มันเกิดขึ้นไปแล้วทุกคน การที่เราไม่ยอมรับมันมันก็เป็นเหมือนการที่เราหนีตัวเอง แล้วมันเหนื่อย มันจะมีความสุขได้ยาก ถ้าเกิดเราไม่ยอมรับตัวเอง อันนี้ไม่ใช่มีแค่แค่อดีต ประวัติชาติตระกูล ฐานะทางการเงิน รูปลักษณ์ภายนอก หรืออะไรแบบนี้นะ มันยังรวมไปถึงความรู้สึกของตัวเองด้วย บางคนรู้สึกผิดที่เราโกรธคนนู้นคนนี้ รู้สึกผิดที่เราน้อยใจ รู้สึกผิดที่เราอิจฉาคนนู้นคนนี้ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรพวกนั้นเลย เรารู้สึกอะไรก็ปล่อยให้เรารู้สึกมันไปทุกคน ความรู้สึกมันเป็น information เนาะ การที่เรายอมรับว่าเรารู้สึกอะไร แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเนี่ย มันก็จะจบ สมมติเราโกรธ แต่เราไม่ยอมให้ตัวเองโกรธ มันจะถูกฝังรากลึกอยู่ในร่างกายเราค่ะ ถ้าเกิดเราโกรธเราก็แค่ยอมรับว่าเราโกรธแค่นี้ความโกรธมันก็จะหายไปแล้ว เมย์ผ่านมาแล้ว อันนี้เป็นอีก episode หนึ่งได้เลย แต่วันนี้ค่ะแค่อยากมาชวนเพื่อนๆให้มาทบทวนความคิดและชีวิตของตัวเองเนอะว่ามีความคิดอะไรที่บล็อกให้เราไม่มีความสุขในทุกๆวันอยู่ไหม ถ้ามีมัน ไม่ใช่เรื่องแปลกมนุษย์ทุกคนมีนะคะ นั่นเป็นเหตุผลที่ทุกคนควรจะมาทำงานกับภายในจิตใจและความคิดของตัวเองเนาะควรจะมีเวลาเพื่อมาทำ inner work มากขึ้น มาทำเรื่อง self awareness มากขึ้น มาทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้น มันมีstep ของการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างในชีวิตเลยค่ะ ขั้นแรกเนาะก็คือ awareness เราต้องมี awareness ก่อนว่าเรามีชุดความคิดนี้อยู่ไหม อันที่ สอง ต้องมี acceptance ก่อน เรายอมรับเนาะว่าเราเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้ อันที่ สาม ค่อย take action ค่ะว่าเราจะเปลี่ยนความคิดนี้ยังไงบ้าง จริงๆ การการเปลี่ยนความคิดพวกนี้มันมีหลายวิธีมาก ซึ่งเป็นอีก episode หนึ่งได้เลยอะไม่ว่าจะการใช้ affirmation ทำ vision board การคุยกับตัวเอง การทำกิจกรรมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เรามาทำอีก episode ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากให้เมย์ทำคลิปที่บอกว่าเราสามารถเปลี่ยน limiting belief ยังไง หรือว่าค่อยๆ เปลี่ยนความคิดตัวเองยังไงได้บ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ใครเคยมีประสบการณ์กับเรื่องชุดความคิดที่มันขัดขวางให้เรามีความสุขอะไรหรือเรื่องอะไรอีกอะไรเงี้ยก็คือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะ อยากให้เมย์ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรอีก มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะ สั้นๆ บ๊ายบาย